แพรรี่เคลื่อนไหวเดือดหลังลีน่าจังกระชากผมโชว์กลางสื่อลั่นมันแค่การแสดง กลายเป็นดราม่าร้อนระอุในโลกโซเชียล เมื่อแพรรี่ไพรวัลย์ถูกลีน่าจังนั้นดึงวิกผมจนหลุด ระหว่างถ่ายทำรายการของพิธีกรดัง มดดำคชาภา จนชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายว่าเป็นการหยามศักดิ์ศรีและไม่ให้เกียรติกัน และในเวลาต่อมา ลีน่าจัง นั้นก็ได้โร่แจ้งความ แพรรี่ไพรวัลย์หมิ่นประมาท หลังโพสต์ข้อความลงโซเชียลจนกลายเป็นจำเลยสังคม ก่อนวันนี้ ลีน่าจัง จะได้ให้สัมภาษณ์ว่า วันนี้ทัวร์ทำอะไรดิฉันไม่ได้เพราะฉันเป็นแมวเก้าชีวิต อีกทั้งมีช่วงหนึ่งเธอนั้นก็ได้ปล่อยผมที่มัดอยู่และกระชากให้สื่อดูว่ามันเป็นเพียงการแสดง และล่าสุด แพรรี่ นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลัง ลีน่าจัง กระชากผมโชว์กลางวงสื่อ ก่อนลั่นเป็นแค่การแสดง โดยแพรรี่ ก็ได้โพสต์ระบุข้อความทันทีว่า นักข่าวที่สัมภาษณ์อีป้าอยู่ช่วยดึงหนังหัวมันแทนดิฉันที แล้วบอกว่าดิฉันฝากมาเพื่อเป็นการแสดง และโพสต์อีกครั้งว่า เป็นท้อนะคะ คนแก่บางคนนี่มันแยกพฤติกรรมจากไรส่วนตัวไม่ออกจริงๆหรอคะ